คริส เป็นอะไรหรือเปล่า ไปดื่มกันหน่อยไหม
เธอกับฉันเนี่ยนะ ทำไม
คริส ฉัน มีหลายอย่างที่อยากจะคุยกับเธอ
ฉันไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร แต่ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอ สงสารฉันเหรอ ที่เห็นฉันร้องไห้ขอร้องการขนาดนั้นน่ะ เธอยังไม่รู้จักฉันอีกเหรอ ให้ฉันทำมากกว่านี้ก็ได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ฉันต้องการ สงสารตัวเองไปเถอะ เพราะเธอ รักการข้างเดียว
คริส
เพิ่มสลัดผักได้ไหม
ได้หมดเลยทุกอย่างที่คุณต้องการ อ้าวทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังเลย
Music Cue ขอเพลงความเศร้า ไม่ ขอเพลงความเจ็บปวด ไม่ ฉันขอเพลงความโกรธ ไม่ ฉันขอเพลงงานศพเลยดีกว่า โอ้ยอยากตายจริงๆเลย
นี่ให้ผมช่วยห้ามคุณหรือว่าช่วยฆ่าคุณดีอะ
ฆ่าฉันให้ตายเลย ขอแบบโหดร้ายทารุณที่สุด
เอาแบบนี้ไหม เลื่อยไฟฟ้าไหม
โอ้ย ไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมชีวิตฉันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้นะ เดี๋ยวนายลองบอกสินายชอบพูดเหมือนนายเข้าใจชีวิตดีทำไมชีวิตฉันชีวิตพี่การยายคิสมันถึงได้ยุ่งเหยิงขนาดเนี้ย
ผมอะไม่เข้าใจเรื่องรักสามเศร้าแบบนี้หรอกนะ แต่ผมรู้แค่ว่า ถ้าเกิดเราซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองเนี่ยไม่ว่าเรื่องมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหนเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะลงเอยด้วยดี นี่คุณยังไม่ได้กินอะไรมาเหรอ เดี๋ยวผมไปทำอะไรให้กิน
ฉันไม่ไหว แบตหมด ช่วยฉันด้วย
กินอะไรดี
กิน น้ำพริกก็ได้หรือต้มยำหัวปลีก็ดี
ไม่ต้องมาพูดเลยคุณเอาไปหมดแล้วไง
ทำสปาเกตตี้ได้ไหม
สปาเกตตี้เหรอ นี่
แล้วก็ซอสมะเขือเทศมีปะ
ซอสมะเขือเทศ ถือนะ
แล้วก็เพิ่มสลัดผักได้ไหม
ได้หมดเลยทุกอย่างที่คุณต้องการ